สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะแพรก็จะสอนทุกคนทำปุ่มสำหรับ Refresh Pivot โดยเฉพาะเลยนะแพรก็จะสอนการ Record Macro แล้วก็เขียนโค้ดเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ แค่บรรทัดเดียวก็สามารถทำปุ่มอัตโนมัตินี้ได้และมาดูวิธีการกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆจะต้องมีแถบเมนู Developer นี้ก่อนถึงจะเขียน VBA หรือ Record Macro ได้ ถ้าเกิดไม่มีทำไงให้ทำอย่างนี้นะ มาที่ไฟล์ก็คือการตั้งค่าก่อนนะคะ แล้วก็มาที่ Option แล้วก็มาที่ Customize Ribbon นะแถบตรงนี้ แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็คือตัวที่มันโชว์ตรงแถบ menu bar ของเราเนี่ยแหละ มันจะมีคำว่า Developer อยู่ ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยตรงนี้ก็คือมันไม่ได้ติ๊กถูกไว้ก็ติ๊กซะ แล้วก็กดโอเคนะคะ ก็จะมี Developer โผล่ขึ้นมาตรงนี้ มันก็จะพร้อมสำหรับการ Record Macro การเขียน VBA หรือจะเป็นการ Insert ปุ่มพวกนี้ขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราจะทำการ Record Macro ก่อนนะคะ วิธีการ Record Macro หรือการบันทึก Macro เนี่ยไม่ยากเลย ไม่ต้องรู้จักการเขียนโค้ดก็ได้ คือเราจำลองการทำงานของเรา โดยที่ให้เขาบันทึกเสร็จแล้วกลายเป็นโค้ดโดยทันทีนะคะ ขั้นตอนแรกแพรจะจำลองการกด refresh ของจริงมาก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยแพรจะเอาปุ่มนี้ออกก่อนให้เหมือนกับว่าเรากำลังทำข้อมูลใหม่นะคะ ตอนนี้เรามีข้อมูลที่เป็น Excel อยู่มกราถึงกุมภานะแล้วก็มี report ที่เราทำลิงก์ Pivot เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้แพรทำข้อมูลให้เป็น Table แล้ว เพราะว่าแพรต้องการให้เวลาที่ข้อมูลเนี่ยเรามีการอัปเดต ไม่จำเป็นที่จะต้อง change data source ให้ข้อมูลมันยาวครอบคลุมกับข้อมูลใหม่นะคะ ให้มันเป็นอัตโนมัติตัวนี้แพรเคยมีสอนไปแล้วในเทคนิคการใช้ pivot table นะคะ แล้วเดี๋ยวแพรจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ตัวนี้ก่อนอื่นเลยเราจะทำการ record macro ก่อน เห็นปุ่มตรงนี้ไหมคะเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่ม record macro หรือจะกดตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าแพรจะไปที่แถบ data เพราะว่าตรงนี้มันจะมีคำสั่ง refresh all อยู่ โดยปกติแล้วเวลาที่เราต้องการ refresh pivot เราจะไปคลิกขวาแล้วกด refresh pivot หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือมากดที่ refresh all ตรงนี้ก็สามารถทำให้ pivot เนี่ยมีการอัปเดต แต่ขั้นตอนนี้พอจะเลือกตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมาอยู่ที่หน้านี้นะคะ การเขียนโค้ดก็จะเป็นแบบเหมือนมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมานิดนึงแพรอยากให้มันจบที่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวโค้ดเราจะได้ไม่ยาวมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ Record ละวิธีการนะคะ ให้มากดที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแพรอธิบายก่อนว่าแพรจะทำอะไรนะแพรจะกดปุ่มนี้ แล้วแพรก็จะกดปุ่ม refresh all นะคะ แล้วแพรก็จะกดปิด กดที่ตรงนี้ที่เดียวนะคะ เริ่มเลยนะ 1 2 3 กด ตึง อ๋อ เขาจะให้ตั้งชื่อก่อนนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะตั้งชื่อเป็น refresh pivot ก็ได้ ตั้งชื่อ macro name เหมือนเป็นชื่อโปรแกรมจะไม่ตั้งก็ได้ แต่เราต้องจำให้ได้ว่าเมื่อกี้มันตั้งว่า macro 3 นะคะ กดโอเค เริ่ม record แล้วนะ ตั้งแต่เมื่อกี้ที่เรากดโอเค มากดคำว่า refresh นะคะ refresh all ตรงนี้เราอยู่ที่แถบ data ละ เราจะได้ไม่สร้างโค้ดอะไรที่มันเยอะแยะเกินไป เรามาถึงปุ๊บ เราก็กดตรงนี้เลย อย่าไปกดอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องนะคะ เพราะกำลัง record macro ละ กดปุ๊บ เสร็จ แล้วก็กด stop ตรงนี้นะคะ มีเครื่องหมาย stop อยู่ เรียบร้อย นี่คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูโค้ดของเรานิดนึงนะคะ มาที่แถบเมนู Developer แล้วก็มาที่ Visual Basic ตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นเป็นแถบ VBA Project ตรงนี้ ถ้าเกิดของเพื่อนๆคนไหนไม่ขึ้นเนี่ย อาจจะเกิดจากยังไม่เคยเขียนหรือเผลอปิดไป ให้มาที่ View นะคะ แล้วก็มาที่ Project Explorer มันก็จะมาโชว์หน้าต่างตรงนี้ ตัวโค้ดที่เราเขียนจะอยู่ที่นี่ โมดูล 1 ตรงนี้นะคะ เห็นไหม เราไม่ได้คลิกอะไรเยอะแยะ มันก็เลยโผล่มาแค่คำสั่งเดียว ก็คือ Active Workbook แล้วก็ refresh all นั่นหมายถึงว่าไอตัวที่เราอยู่เนี่ย workbook ที่เราอยู่ก็คือไฟล์ Excel ที่เราอยู่มีการกด refresh all นะคะอันนี้เป็นคำสั่งที่เราทำเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราจะไปทำปุ่มแล้วเอาโค้ดเนี่ยยัดใส่เข้าไป <laughs> ง่ายๆอย่างนี้เลย ปิดก่อนนะคะ แล้วก็มาที่เมนู Developer เราจะ insert ตรงนี้ ตัวนี้เราจะเลือกใช้ปุ่มตรง Form Control นะ แล้วก็ ลากเหมือนวาดปุ่ม ตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นว่า button click button 2 คลิกของบางคนอาจจะเป็น 1 นะ แต่ว่านี่ของแพรเป็น 2 เพราะว่าเมื่อกี้แพรนั่งลองทำดู มันก็เลยออกมาเป็นปุ่มที่2นะตัวอย่างที่เราเห็นกัน ตรงนี้ถ้าเราไม่ใช้เป็นปุ่มใหม่เลยเนี่ย เราสามารถเลือกคำสั่ง ที่เราทำเอาไว้แล้วได้ ถ้าเมื่อกี้เนี่ยแพรวาดปุ่มเสร็จแล้วแพรกดโอเคเนี่ย มันก็จะกลายเป็นปุ่มใหม่ที่ไม่มีโค้ด แต่ถ้าเกิดแพรสร้างปุ่มเสร็จ แล้วแพรเลือก refresh pivot ก็คือโค้ดที่เราเขียนบันทึกไว้เมื่อกี้เนี่ยเสร็จ แล้วกดโอเค ตัวเนี้ยเมื่อกดก็จะทำงานเหมือนการ refresh อ่ะเห็นไหมง่ายมากเลยอะเราจำลองว่าเรากด refresh แล้วเราก็เอาคำสั่งนั้นมายัดใส่ปุ่มนี้ นะคะ แล้วก็ขอ edit text นิดนึงนะคะ คลิกขวา แล้วก็ตั้งชื่อปุ่มนิดนึงว่าเป็นอะไรก็ได้ เป็นอัปเดตก็ได้ Update Data แบบนี้นะคะ ปุ่มตรงนี้สามารถตัดแต่ง ปรับแต่งได้นะคะ จะตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะนี่ตัวใหญ่ไปใช่ไหมก็มาปรับได้เหมือนตัวหนังสือเลยแบบนี้ แปลว่าแค่อัปเดตก็พอมั้ง ใส่แบบนี้ก็ได้ หรือจะใส่ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มของเรา เดี๋ยวแพรจะทดลอง ความสามารถของปุ่มนิดนึงนะคะ ตอนนี้เป็น Jan ถึง Feb หน้า report ที่เป็น pivot ของเราก็ Jan ถึง Feb นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามีนาเมษาใส่เข้าไป ตรงนี้นะคะ copy นี่เตรียมไว้แล้ว แล้วก็มาวางนะคะ พอแพรวางเสร็จนะแพรอยากให้สังเกตนิดนึง ย้อนกลับไปก่อนนะคะ ตรงนี้ข้อมูลเดิมของเราจะมีจุดฟ้าๆอยู่ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเป็น table เนี่ยมันจะมีตัวนี้โผล่เข้ามา เพื่อบ่งบอกว่าตัวข้อมูลตรงนี้ table เนี่ยมันยาวถึงนี้ ถ้าเกิดแพรมีการวางข้อมูลใหม่เข้าไปไอ้ตรงจุดๆสีฟ้าเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจทำไม มันขยับลงมา ก็เพราะว่า table เนี่ยมันมีการขยายอ่ะเนี่ยเป็นข้อดีของ table มันจะขยายตัวมันอัตโนมัติ แล้วเดี๋ยวแพรจะกดตรงนี้นะคะ กดอัปเดตปุ๊บ ตึ้ง เรายังอยู่หน้าเดิมนะคะ นี่ report ของเรามีการเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่จบแล้วนะสำหรับขั้นตอนการทำปุ่ม refresh pivot table เนี่ยมันก็จะมีมีนากับเมษาโผล่เข้ามานะคะอ่ะลองดูถ้าเกิดมีการลบทิ้งล่ะ นี่นะคะ เราก็กดอัปเดตดูอีกทีนึงหน้านี้ก็อัปเดตให้อัตโนมัติเลย เดี๋ยวมาลองเล่นอะไรสนุกๆเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ โดยการเพิ่มคำสั่งเข้าไปอีกสักหนึ่งบรรทัด เพื่อให้มันเนี่ยพอกด refresh ปุ๊บเนี่ยกดอัปเดตปุ๊บเนี่ย ให้มันไปที่หน้า report ที่เราต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวลองดูนะ อันนี้เราจะเข้าไปเขียนโค้ดเพิ่มนะ วิธีการก็คือมาที่แท็บ Developer แล้วมาที่เดิมก็คือ Visual Basic เราเข้ามาเขียนเพิ่มตรงนี้มันคือคำสั่ง ที่เป็น refresh pivot ถ้าเกิดเราอยากกดปุ่ม แล้วอยากให้มันทำงานเพิ่มเราก็ต้องเขียนใส่ลงไปในนี้ถ้าจะเขียนเพิ่มนะคะ ก็คือกดปุ๊บอยากให้มาหน้า report เลย สิ่งที่จะต้องรู้นะคะก็คือ ชื่อชีตไหนที่เราอยากที่จะให้ไปและคำสั่งอะไรที่จะเป็นคำสั่งที่เอาไว้เลือก สามารถเลือกได้ 2 อย่างนะคะ การเลือกชีต ง่ายๆเลยก็คือใช้คำสั่ง select ก็คือเลือกจำง่ายๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือ active สามารถใช้ได้ 2 อัน แต่เดี๋ยวแพรเขียนให้ดูก่อนว่ามันทำงานยังไง เดี๋ยวจะบอกจุดแตกต่างว่าแต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ แต่ว่าในนี้แพรจะเลือก select ก่อนเพราะว่า select มันจำได้ง่าย ๆ นะ เวลาเข้าถึงเพื่อจะไปสั่งเขาเนี่ย ไปสั่งงานชีตแต่ละชีตเนี่ยเราต้อง บอกอะไรคะ บอกชื่อชีตก่อน ไม่งั้นเขาไปไม่ถูกนะ การเข้าไปสั่งชีตเราจะเขียนแบบนี้นะคะชีต S คอปนี้พากด cap lock อยู่ SHEETS นะคะ เวลาเขาจะเข้าไปสั่งงาน เราต้องพิมพ์ชีตแบบนี้ <laughs> ชีต แล้วก็ พิมพ์ชื่อของเขา ชื่อชีตนี้เข้าไป ชีตนี้ชื่อว่า report เราจะเข้าถึงตัวนี้ นะคะ พอเราพิมพ์การเข้าถึงเสร็จ เราก็จะบอกว่าเนี่ยชีต report ฉันขอสั่งเธอ ฉันขอ select เลือก ประหนึ่งว่าเราไปกด select ถ้าเกิดเพื่อนๆลองบันทึกมาโครเองอะแล้วมีการเลือกเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นว่าการกดเนี่ยมันจะบันทึกด้วย select แบบนี้แหละ เสร็จแล้วก็เราไปดูผลลัพธ์กัน ปิดก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆถ้ามี2จอก็ดึงมันมาพักไว้ที่จอที่2 ถ้ามันทำถูกต้องมันจะต้องอัปเดตข้อมูล แล้วก็ไปที่หน้า report นะคะ ตอนนี้ข้อมูลของเรามีมกรากุมภา เดี๋ยวแพรขอใส่ข้อมูลมีนากับเมษาเพิ่ม จะมีทำนองดนตรีเข้ามาด้วยนิดนึงนะ <laughs> การอ่านชื่อเดือนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มกรากุมภามีนาเมษานะ แล้วพอกดตัวนี้นะคะ อัปเดตปึ้ม ปกติแล้วเราจะต้องมาคลิกที่ชีตนี้ใช่ไหม อันนี้คือ refresh ปุ๊บ มาที่ชีตนี้เลยนะคะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลย เราแค่ถ้ามารีวิวดูโค้ดของเรานะคะ ที่เราเขียนเนี่ย เราเขียนเพิ่มไปตรงนี้ก็คือพอมัน refresh เสร็จ เราสั่งให้เขา select อ่ะ เพื่อนๆพอเห็นไอเดียไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆมีชีตอื่นนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ เป็นชื่อชีตนั้นๆนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้คำว่า report ตามแพลวแล้วเขียนโค้ดตามแพลวนะ ไม่ต้องนะ ก็คือมีชื่อชีตอะไรแล้วเราอยากให้ไปที่ไหนเนี่ย เราก็เข้าถึงโดยใช้คำสั่งชีตแล้วก็วงเล็บ แล้วก็ตามด้วยชื่อชีตอย่าลืมเครื่องหมายฟันหนูนะคะครอบไว้อย่างนี้ด้วย แล้วก็เลือก dot select นะคะ dot select ก็เหมือนเป็นการสั่งการแล้วเมื่อกี้พอบอกว่ามันมี dot select แล้วก็มี dot active นะคะ ข้อแตกต่างเนี่ยมันทำงานเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดใช้ active มันก็จะมาคลิกให้มัน active ก็คือเป็นการเลือกแหละ แต่ว่า select เนี่ยมันจะทำงานแบบเลือกได้ทีละหลายๆชีตนะคะบางทีเราอาจจะอยากลบข้อมูลทีละหลายๆชีตใช่ไหมเราจะใช้คำสั่ง dot select แต่ถ้าเกิด active เนี่ยมันจะทำงานได้ active ได้แค่1ชีตนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆของการเขียนโค้ดนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะแพรก็อยากให้ทุกคนลองเอาไปประยุกต์ดูว่า งานของเราเนี่ยถ้าเกิดเรามีการอัปเดตข้อมูลนะคะอยู่หลายๆหน้า แล้วพอ refresh เสร็จเนี่ยเราอยากกลับมาหน้าหลักนะคะ แล้วบางทีพอเรามีหลายชีตปุ๊บการที่เราต้อง move มาอยู่ที่หน้าหลักของเราเนี่ยบางทีมันก็จะทำให้เราต้องค้นหาหน้านั้นเนี่ยนานขึ้นนะคะ ถ้าเรามีจำนวนชีตเยอะๆ ทีนี้ถ้าเกิดเรามีปุ่มเราสามารถคลิกปุ๊บแล้วไปหน้าที่เราต้องการได้เลยเหมือนแบบเป็นการยุบรวมความสามารถพิเศษ ก็คือทั้ง refresh แล้วก็ไปโผล่หน้าที่เราต้องการได้นะคะ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะ เวลาที่เราทำเสร็จเนี่ย เราจะทำขยายมันเพิ่มไปได้หลายๆปุ่มก็ได้ ให้คลิกขวาที่ตัวนี้นะคะ มันจะขึ้นเป็นจุดๆพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราคลิกไปเลยเนี่ย มันคือจะเป็นการกดใช้งาน แต่ถ้าเกิดเราคลิกขวา เราสามารถเข้าไปแก้ไขหรือ Copy ได้ ตัวปุ่มนี้สามารถ Copy แล้วก็ไปวางไว้หน้า ไหนก็ได้นะคะ คือสามารถทำปุ่มนี้ไว้ทุกๆหน้าเลยก็ได้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเรานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองทำตามดูนะคะ แล้วถ้าเกิดติดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้วิดีโอ หรือส่งมาที่ inbox page plearningexcel ได้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยใน YouTube มันไม่สามารถส่งรูปหรือส่งไฟล์ได้ ก็เข้ามาที่เพจ plearningexcel นะคะ เดี๋ยวแพรจะพิมพ์เอาไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะสำหรับลิงก์เพจ แล้วก็แพรจะมีคลิปสอนเกี่ยวกับเทคนิคการใช้งาน Excel เพื่อช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้ง่าย แล้วก็เสร็จเร็วขึ้นนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปความรู้นะคะ ก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ได้เลย แล้วถ้าเกิดติดตามมาทางเพจ plearningexcel ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย